วันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์ที่ได้มา เนี่ยกลิ่นหอมเลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ โหเพื่อนๆ ตัวนี้นะ มันได้ความเข้มข้นของไวน์มากเลย ป้าหมูใช้น้ำตาลอ้อยมาหมักนะคะ มันได้สีที่สวยงามนะ มันได้รสชาติที่หอมขึ้นจมูก สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปจำปาดะนะจำปาดะนะคะ เป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรงนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะมาทำไวน์จำปาดะนะคะ สูตรในวันนี้นะคะ เราจะทำไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยนะ น้ำตาลอ้อยนะป้าหมูใช้ของเมืองจันทร์นะคะ เราใช้ที่ครึ่งกิโล น้ำตาลทรายขาว1กิโล เดี๋ยวเราจะมา ปอกเปลือกเตรียมเนื้อจำปาดะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็ปอกจำปาดะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราจะใช้เนื้อพร้อมเม็ดนะคะ ที่500กรัมนะ นี่นะคะ เราจะใช้ที่สุกแบบนี้เลยนะกลิ่นแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราใช้น้ำ1ลิตรนะคะ เทลงหม้อต้มได้เลย เปิดเตาค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะป้าหมูจะเทจำปาดะลงไปเลย พอน้ำเริ่มเดือดอีกทีนึงเห็นไหมคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วป้าหมูจะเทน้ำตาลอ้อยนะคะ ลงไปเลย น้ำตาลอ้อยเนี่ย ตัวนี้ป้าหมูได้มาจากเมืองจันทร์นะ เราใช้ครึ่งกิโลค่ะ ไม่อยากจะให้ไวน์มันสีดำเกินไปนะ เราเทน้ำตาลลงไปเพื่อนๆคนด้วยนะ ไม่งั้นน้ำตาลมันติดก้นหม้อนะ เราจะเติมน้ำตาลทรายขาว1กิโลนะคะ น้ำตาลทรายขาวเนี่ยใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะ เทลงไปเลย1กิโล คนเลยค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เราจะต้มให้น้ำตาล2ชนิดละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาล2ชนิดก็ละลายแล้วนะ เห็นไหม มันไม่มีเม็ดทรายแล้วนะคะ เราคนไปมันก็ไม่มีเม็ดทรายแล้วนะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องพักให้น้ำที่ต้มจำปาดะเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ เราถึงจะมาทำการผสมในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนน้ำต้มจำปาดะเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือเลยค่ะ น้ำส่วนที่เหลือเนี่ยเราใช้เป็นน้ำดื่มนะคะเราจะเทลงไปเลย5ลิตร พอเราเทน้ำดื่มเสร็จนะคะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กไว้มาเทสยีสต์นะ ป้าหมูใช้เป็นยีสต์ทำไวน์1ช้อนชานะเราจะเทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้นะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะประมาณ 1-2 นาทีนะระหว่างที่เรารอยีสต์ทำงานนะคะเราเทน้ำลงถังหมักก่อนได้เลย ตอนนี้เราก็เทไวน์ลงถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะคะยีสต์ขึ้นฟูดีแบบนี้หมายความว่ายีสต์คุณภาพดีนะถ้ายีสต์หมดอายุดูง่ายมากนะคะน้ำที่เรา test ยีสต์มันจะใสนะและผงยีสต์มันจะตกลงไปก้นถ้วยแบบนั้นเรียกว่ายีสต์ตายนะคะเราจะต้องซื้อยีสต์ใหม่มาใช้งานนะถ้ายีสต์ขึ้นฟูดีแบบนี้เราเทลงถังหมักได้เลยค่ะ เทลงไปได้เลย เราเทยีสต์เสร็จเรียบร้อยเราจะปิดฝาถังให้สนิทก่อนค่ะ เขย่าถังค่ะ การเขย่าถังนะคะมันช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในถังนะแล้วก็ทำให้ยีสต์กระจายตัวนะคะยีสต์มันก็ทำงานได้ไวขึ้นเสร็จเรียบร้อยเราคลายฝาถังออกครึ่งเกลียวนะ การคลายฝาถังออกครึ่งเกลียวแบบนี้นะคะมันช่วยให้อากาศภายในถังเนี่ยระเหยออกมาได้นะคะเหมือนการใช้ airlock เลยเราคลายฝาถังเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องเจาะรูใช้ airlock นะคะการใช้ airlock นะคะเราจะต้องเจาะรูที่ฝาถังด้วยทำไวน์ในขั้นตอนการบ่มนะเพื่อนๆมันจะต้องใช้ฝาถังที่ปิดสนิทนะแต่ถ้า สมาชิกเจาะรูฝาถังไปนะคะมันก็จะมีรูเวลาที่เราบ่มไวน์เนี่ยมันก็จะต้องหาสติกเกอร์หาอะไรมาอุดรอยรั่วด้วยนะคะมันจะยุ่งยากถ้าใช้วิธีของป้าหมูเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องเจาะรูที่ฝาถังให้มันเสียนะการคลายฝาถังแบบนี้มันก็ใช้งานได้แบบเดียวกันเลยคลายฝาถังเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยนะ ว่าเราทำไวน์อะไรไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยนะคะป้าหมูหมักวันที่30เดือน8ปี67นะเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ2สัปดาห์เดี๋ยวครบ2สัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตให้ค่ะว่าไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยเนี่ยมันจะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยนะคะป้าหมูหมักยาวนานถึง20วันเลยนะตอนนี้ยีสต์ก็หยุดการทำงานแล้วนะคะเราจะทำการกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์ได้เลยค่ะเราจะกรองผ่านกระชอนเลยค่ะ ตอนนี้เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กากแบบนี้เราไม่ใช้นะ เราจะทิ้งเลยนะคะ ใครที่ทำไวน์สูตรของป้าหมูนะคะ ถ้าชอบให้มีความหวานนะ เราจะหมัก 15 วันนะคะ มันจะยังมีความหวานหลงเหลือนะ แต่ถ้าหมักยาวนานเหมือนของป้าหมูนะคะ 20 วัน ความหวานมันจะไม่เหลือนะคะ เพราะว่ายีสต์กินน้ำตาลหมด มันจะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ พอยีสต์กินน้ำตาลหมดนะคะ ความหวานมันไม่เหลือเนี่ย มันจะติดฝาดนะ ถ้าใครที่ชอบไวน์ที่มีความขมความฝาดนะคะ ก็ไม่ต้องแก้ไขรสชาติอะไรเลย หมัก 20 วันแล้วคุณทำการน็อกได้เลย แต่ถ้าอยากให้มีติดหวานหน่อยๆนะคะ เราสามารถแก้ไขรสชาติโดยการเติมน้ำตาลทรายได้นะ น้ำตาลทรายเราใช้น้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะ ถ้าใครชิมแล้วขมน้อยเฝื่อนน้อยเนี่ย เติมน้ำตาลทรายที่ 30 กรัม แต่ถ้าใครชิมไวน์แล้วมีความขมมาก เฝื่อนมากกินไม่ได้เลย ขมติดลิ้นเลย เราจะเติมน้ำตาลทรายแค่ 50 กรัมนะคะ เทลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ เราจะไม่ชิมไวน์ตอนที่น็อกยีสต์นะคะ มันยังไม่เกิดความหวานนะเพื่อนๆ เราใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้มันยังไม่เกิดความหวานค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาบ่มไปก่อน 2 สัปดาห์ มันจะเพิ่มความกลมกล่อมมากขึ้นนะ เราเปิดเตาได้เลยค่ะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไป รีบคนเลยนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้นะ การทำไวน์นะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะ ใครที่ยังไม่มีใช้สามารถสั่งซื้อที่ป้าหมูได้เลย ป้าหมูมีจำหน่ายนะ ตัวเดียวกับที่ใช้สอนนะคะ เราใส่ถ่านเข้าไปนะคะ เราเปิดเครื่องได้เลย บางรุ่นเปิดที่ตัวเอง บางรุ่นเปิดที่สัญลักษณ์อุณหภูมินะคะ เปิดให้เครื่องมันทำงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะใช้โหมด body แบบนี้นะ ถ้าอยากจะรู้ว่า เครื่องวัดอุณหภูมิของเรามันใช้งานได้อยู่ไหม ให้ยิงใส่ฝ่ามือตัวเองนะ พอเรายิงใส่ฝ่ามือตัวเองมันจะขึ้นอุณหภูมิร่างกายแบบนี้หมายความว่าเครื่องวัดอุณหภูมิของเราใช้งานได้นะ เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมิกับไวน์นะ จะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เพื่อให้ไอร้อนมาระเหยขึ้นมานะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิเรามันจะได้จับค่าได้นะคะ เพราะว่า มันทำงานด้วยระบบอินฟราเรดนะ มันจับด้วยความร้อนค่ะ เราจะน็อกยีสต์แค่ 40 องศาเท่านั้นนะ คนน้ำไวน์ไปด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิงเครื่องวัดอุณหภูมิไปด้วย เราคนเบาๆแบบนี้นะคะ คนเบาๆแล้วก็ยิงไปด้วย เครื่องวัดอุณหภูมิมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็วัดให้มันได้ 40 นะ เราวัดอุณหภูมิ 40 องศาใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ 40 องศาเป๊ะแบบนี้เลย เราจะปิดเตาค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะถึงจะเทลงถังบ่มนะ ห้ามใจร้อนเทไวน์ลงถังในขณะที่ไวน์มีอุณหภูมิสูงนะคะมันจะก่อตัวเป็นไอน้ำและทำให้เกิดฝ้าขาวเวลาที่เราบ่มไปนะมันจะมีกลิ่นเหม็นเน่านะ เดี๋ยวพอไวน์เป็นอุณหภูมิห้องป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปนะ ตอนนี้เราพักจนไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะในขั้นตอนต่อไปป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะโดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะหรือว่าชื่อย่อคือ KMS สารตัวนี้นะคะคือสารคงสภาพใส่เพื่อให้สีกลิ่นรสของไวน์นะคะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราทำนั่นเองนะ ใครที่ทำสูตรไวน์ของป้าหมูนะคะ 5-6 ลิตรนะเราจะใช้ KMS ที่2ช้อนน้ำเงินแบบนี้นะ เราจะตักแบบนี้นะคะ2ช้อนเทลงไปเลย1 2สาร KMS มันละลายค่อนข้างง่ายนะคะเทลงไปในน้ำไวน์เนี่ยมันก็ละลายทันทีนะ สารเคมีทุกชนิดนะคะมีอันตรายห้ามสูดดมและเก็บให้พ้นมือเด็กนะ พอเราเติมสาร KMS ลงไปนะคะเราจะปิดฝาถังให้สนิทเลยเพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการบ่มแล้วนะคะขั้นตอนการบ่มเนี่ยเพื่อนๆบ่มผ่านไป2คืนให้มาตรวจถังนะถ้ากดบุ๋มๆลงแบบเนี้ยเราก็จะบ่มต่อในอุณหภูมิห้องได้เลยแต่ถ้าถังบวมถังตึงกดไม่ลงนะคะให้เราคลายฝาถังออกครึ่งเกลียวเหมือนตอนที่หมักนะแล้วก็บ่มต่อในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณ2สัปดาห์นะเดี๋ยวครบ2สัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่าไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยจะได้รสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยนะคะป้าหมูบ่มมาได้2สัปดาห์ค่ะ2สัปดาห์เนี่ยเราได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นสีไหมคะเหมือนสีอัมพันเลย ตัวนี้นะคะ ขวดนี้ป้าหมูเติมสารโพแทสเซียมซอเบตมา7วันนะมันได้น้ำไวน์ที่ใสนิ่งแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาสอนวิธีการเก็บไวน์ลงขวดโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอเบตนะ สารโพแทสเซียมซอเบตนะคะลักษณะเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะสารตัวนี้นะคะใส่เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์นะคะหรือว่าไม่ให้ยีสต์ตื่นกลับมาทำงานอีกนั่นเองนะ เวลาที่เราใส่สารซอเบตลงไปนะคะ มันจะช่วยทำให้ยีสต์ตายค่ะแล้วก็ได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้นะ วิธีการใช้งานซอเบตนะคะขวดขนาด 300-500 ml เนี่ยเราจะใช้ ซอเบตที่1ช้อน 1ช้อนแบบนี้ค่ะถ้าเป็นขวดใหญ่ 500-1,000 ml เราจะใช้ซอเบตที่2ช้อนน้ำเงินแบบนี้ค่ะ เราตักซอเบต1ช้อนแบบนี้ค่ะใส่ลงไปในขวดได้เลย วิธีการยกถังไวน์นะคะเราจะยกแบบเกร็งข้อมือ เรายกแล้วก็เทลงขวดได้เลยค่ะ ใช้วิธีการบ่มในถังแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนสมาชิกทำเองอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะบ่มยาวได้เลยค่ะ2 เดือน 3 เดือนเนี่ยเพื่อนๆบ่มยาวไปได้เลยมันจะได้น้ำไวน์ที่ใสอยู่ในถังเลยแล้วพอเราเห็นน้ำไวน์ใสๆเนี่ย เราก็ ใช้วิธีการยกเทแบบป้าหมูเลยไม่ต้องใช้วิธีการลักน้ำค่ะ สะดวกสบายยกแล้วก็เทเลยจนกว่าเราจะเห็นตะกอนที่อยู่ก้นถังเนี่ยมันลอยขึ้นมา พอตะกอนที่อยู่ก้นถังลอยขึ้นมาให้เราแยกขวดนะคะแยกขวดเก็บแบบนี้ พอเราแยกขวดเก็บแบบนี้เห็นไหมคะ เราเทใส่ขวดเนี่ยพื้นที่ขวดมันจะน้อยกว่าในถังมันจะมีการตกตะกอนเพิ่มขึ้นค่ะเห็นไหมเราจะได้น้ำไวน์ใสๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก เราก็ใช้วิธีการเอียงขวดเทเหมือนเดิมนะเอียงขวดเทเหมือนเทใส่ขวดแบบเนี้ย พอถึงตะกอนแบบนี้เราสามารถเททิ้งได้เลยเพราะว่ามันตกตะกอนถึงขีดสุดแล้วนะเราเทไวน์ลงขวดนะคะเราก็ปิดฝาขวดให้สนิทได้เลยเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้นะคะเราจะทำเป็นประวัติเอาไว้เลยว่าเราทำไวน์อะไรไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยผลิตวันที่เท่าไหร่ L ได้เท่าไหร่เนี่ยเราเขียนเป็นประวัติไว้แบบนี้ เราบ่มไปในระยะยาวนะคะ5 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยเรากลับมาดูเนี่ยมันก็ยังจะมีประวัติให้เราอ่านนะ บางคนเนี่ยทำ เยอะๆนะคะทำหลายๆชนิดเนี่ยก็ ไม่ได้เขียนไว้นะคะคิดว่าตัวเองจะจำได้พอเวลาผ่านไป5 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยเรากลับมาดูเราจำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะว่าอันนี้หมักอะไร ทำวันที่เท่าไหร่ L เท่าไหร่เนี่ยจดเอาไว้เลยดีที่สุดนะ วันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์จำปาดะหมักน้ำตาลอ้อยจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์ที่ได้มา เนี่ยกลิ่นหอมเลยนะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ โหเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะมันได้ความเข้มข้นของไวน์มากเลย ป้าหมูใช้น้ำตาลอ้อยมาหมักนะคะแต่ว่าเราใช้วิธีการผสมผสานระหว่างน้ำตาล2ชนิด เพราะฉะนั้น เวลาที่หมักออกมาแล้วเพื่อนๆดูว่า มันมีความ น่าดื่มไหม มันได้สีสันสวยงามตามที่ป้าหมูบอกไหม เราใช้น้ำตาลอ้อยมาหมักนะคะมันได้สีที่สวยงามนะมันได้รสชาติที่หอมขึ้นจมูกตัวจำปาดะเองเขามีกลิ่นแรงนะคะแต่ว่าเรารู้วิธีการมิกยังไงให้มันเกิดความสมดุลกันนะ มันจะได้ไวน์ที่อร่อยมีคุณภาพแบบนี้เลยตัวนี้นะคะความหวานแทบไม่เหลือนะมันได้ความขมความฝาดของตัวไวน์อ่ะ แบบอร่อยมาก ใครที่ชอบไวน์ที่มีความเข้มแรงๆนะป้าหมูแนะนำเลยนะ คุณดูว่าเวลาที่ป้าหมูเอาผลไม้ต่างๆมาหมักนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่กลิ่นแรงนะเพื่อนๆ มันค่อนข้างที่จะทำยาก แต่ว่า เรารู้วิธีการมิกแบบไหนให้มันเกิดความอร่อย เพื่อนสมาชิกไปทำตามได้แบบง่ายๆเลยนะขอแค่คุณดูตั้งแต่ต้นจนจบดูอย่างละเอียดนะดูไปด้วยศึกษาไปด้วยนะอันไหนจดได้คุณจดอันไหนที่เป็นสาระสำคัญเนี่ยคุณจดไปเลยนะป้าหมูสอนให้แบบฟรีๆเนี่ยไม่ได้เสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นคุณกอบโกยเอาความรู้ไปให้ได้มากที่สุดนะป้าหมูไม่มีกักนะสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยจนถึงมารีวิวการชิมเนี่ย สีไวน์แบบนี้ ความใสแบบนี้ มันได้ไวน์ที่มีคุณภาพแบบนี้เลยนะขอให้ทำตามทุกขั้นตอนนะ อย่านอกสูตรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยากจะนอกสูตรอยากจะปรับแต่งสูตรของตัวเองนะ อยากปรับแต่งสูตรของตัวเองไม่ผิดค่ะแต่ว่าคุณทำตามสูตรไปก่อน พอคุณเก่งแล้วนะคะคุณอยากจะเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นสูตรเฉพาะของคุณเนี่ยก็ไม่ผิดนะ แต่ในขั้นตอนแรกน่ะทำตามสูตรนะคะ ออกมาได้รสชาติแบบนี้จริงๆนะ มันปรับแต่งเนี่ยความหวานของแต่ละคนไม่เท่ากันแค่นั้นนะถ้าอยากจะได้มีติดหวานหน่อยๆเนี่ยคุณก็หมัก15วันถ้าอยากได้แอลสูงหน่อยนะความหวานมันก็จะหายมันจะติดขมติดฝาดแต่ถ้าคนที่ชอบไวน์ติดขมติดฝาดเนี่ยมันก็ตอบโจทย์นะ ทำตามสูตรของป้าหมูนะคะรับรองคุณจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพแบบนี้ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยคนดูเยอะมากเลยค่ะแต่คนกดไลค์เนี่ย10 ต่อ 1คือไม่ชอบวิดีโอที่ป้าหมูทำเหรอคะ ป้าหมูดูว่าเพื่อนสมาชิกชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูผลิตมามากน้อยแค่ไหนจากการกดไลค์นะ คุณสามารถเม้นพูดคุยกับป้าหมูใต้คลิปได้เลยค่ะ ป้าหมูยินดีตอบทุกคำถามนะ แชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะป้าหมูเป็นห่วงค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ